ตัวตั้งอะไรเอาตัวตั้งจับ
เออดีเลยใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ต้องใส่ไอ้ตัวนั้นนะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ไม่ต้องใส่
สวัสดี เอฟซี ที่เคารพรักทุกท่านครับผม
มันจะไม่รั่ว
ก็หาแหวนมาแล้วก็สายกาวก็ได้อัดไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับ
แล้วก็ตั้งโซ่ให้มันนั่น
แล้วก็ สวัสดีไปทางเฟซ
ให้มันตึงให้มันตึงพอดี
เพจ
เออแล้วก็เอาตัวเมียตัวเนี้ยดันจับ
เฟซ เฟซบุ๊ก <laughs> เริ่มติดข้องแล้ว
ตัวนั้นไม่ต้องใส่
ของ X Dancing ทุกๆท่านด้วยนะครับผม
จะใส่ฝาไว้น้อยเผื่อเป็นตัวจับ
โอ้ เสียเวลาเอ้ย
เรียกแต่ผิดสุรัตน์สุรัตน์
ว่าไงครับพี่ อ้าว
เรียกชื่อวิทย์
ครับผม
โอ้ติดแต่เสียเวลา
อ่าว่าไง ได้เรียบร้อยครับ
โอ้ วันนี้เสียก็ไปซื้ออะไรมาให้พี่วงครับ
นี่ฮะ
แปลงครับไปแปลง
แปลงไปดัดแปลงมาให้เนาะ
เสีย เสียสุรัตน์ครับ
อ่านี่ครับ
โอ
อันนี้เขาเจาะรู
้
ตรงนี้ก็ต้องเอ็กดัม
เพิ่มใช่ไหม
ก็เจาะแหละเจาะทำเป็นเกลียวแหละ
ซิ่งครับที่ต้องมาเป็นคนดูแลต่อครับเนาะ
นี่ครับ
อ๋อเจาะทำเป็นเกลียว
โอ้ขอบคุณเสียสุรัตน์มากครับผมโอ้
เออ มันไม่มีไง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ให้พี่วงประกอบก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ว่า
สนับสนุนพี่วงครับ ครับ ไหนพี่มันเป็นยังไง
พี่วงจะจบยังไง
อืม
ผ่านไหมเนาะ ขั้นตอนที่อะไรที่เราดัดแปลงมา
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวหาน็อตใหม่ก่อนเลย
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ถ่ายมายาวแล้ว
พี่เอ้ยสุรัตน์ครับผม
เพราะคือว่ามัน มันอะไม่ได้ล็อกตายหรอกนะเพราะว่ามันจะกันที่ว่าจะไม่ให้โซ่มันเสียไง มันจะต้องยืดย่นได้
อันนี้อันนี้เสียซื้อใหม่ได้ไหมหรือว่า
ไม่
อันเก่า
อันเก่าเขาเขาว่าเอานี้ดีกว่าดัดแปลงเอา
มันต้อง
อืม
ต้องลดการกระแทก <laughs> มัน
นี่แหละนี่แหละมันตรงนี้แหละ
มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องนั่นเลยนะอ้าวเดี๋ยวผมแปลงช่วยก็ได้
เอาเลยพี่ผมไม่เป็นหรอก
เออ
เออเลย
ทำหน้าที่ผมเต็มที่แล้ว
แต่แล้วแต่เอาตามที่สบายใจ
ครับ มันถ้างั้นเขาไม่ทำเป็นสปริงออกมาดอก
อืม
อืม
ใช่ไหมล่ะ เขาเขาตั้งไปปุ๊บเวลามันกระแทกคืนมันเวลาโซ่มันกระตุกอ่ะ
อืม
มันต้องมีการลดกระแทกรถเหมือนกับรถใช่ไหม
เอาเหรอ
ที่เขาทำไมเขาถึงทำแหนบทำทำ ทำโชค
เออ
อันนี้ถ้าทำแบบอย่างนั้นเขาก็ทำออกมากันหมดละเนาะ เขาก็ต้องมีตัวกันกระแทกกันอะไรอย่างนี้ นี่โอ้
แต่บางอย่างนะ ก็ก็บวนก็บวนก็เป็นอย่างเดียว
ไอไอพี่เกิดเออน่ะแน่แน่แน่ ไอตรงวัวแบบระบบอ้วนนี่มันเกลียวหยาบตัวนู้นเกลียวคนละอย่างเลยนั่นนี่
เป็นที่เราให้เป็นกระแตกระดาษดูได้เลย
เดี๋ยวดูก่อนงั้นตัวเก่ามันอยู่ไหนล่ะ ตัวนี้มันเป็นตัว ตัวตั้งนะเนาะ
มันเห็นซิมินมาวะ
เออนี่โอ้
เสียมิ่งไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
ไปไหนอ่ะ
งั้นเอาตัวนี้ดีกว่าครับ
แกอยู่ไหน
เอาตัวเดิมโอ้นั่นเจาะรูใหญ่แล้วนะนี่เนาะ โอ้ตัวเดิมได้ไม่ได้อยู่
ได้ไหม
ยังได้ตัวเดิม ถ้าถ้างี้ผมใช้สปริงตัวเดิม ตัวเดิมก็ใช้ได้อยู่
ตัวดัดแปลงที่ใช้ได้ไหมล่ะ
มันมันมีสปริงที่ว่ามัน
นี่นี่เสียไปดูร้านซ่อมรถ
ร้านกรุงอะกู้อะกลัวอะไร
นั่นแหละ
เขาแนะนำมาเขาเลยเจาะให้พร้อมเออ
ร้านซ่อมเหรอ
มันจะไม่ทนดอก
ไม่เป็นเจ้าของไอ้ร้านอะไรแหละ
ใช่ไหม
เขาเจาะให้เรา
เจาะ
เขาเจาะมาเลยเหรอ
เขาผมให้เจาะก็เลยเขาเจาะก็เลย
มันไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ล็อกตายจริงๆก็มันมีสปริงอย่างว่าเดี๋ยวดูก่อนผมหาสปริงก่อนแป๊บนึง ถ้างั้นผมก็ไม่อยากได้ใหม่หรอก แปลงเอาเองได้
ผมนึกว่าแต่เขาว่าแข็งแข็งแรง
แข็งแรงอยู่แต่ว่ามันตึงเกินนี่ มันต้องมีอย่างนี้
อืม
อย่างอย่างอันนี้ได้เนาะ
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้ช่วยครับในการลดการกระแทก
อืม
อืม
เป็นยังไงเลย
ครับ นี่ก็ตั้งได้เหมือนกันแต่ว่า คือว่ามัน ลดการกระแทกได้ไง
เสียเท่าไหร่สองพันกว่าบาท
นี่
ดีไหม
สองพันสี่ดีครับ
ใช้ดีไหม
เสียเจ้า
อืม
อ๋อตัว
นิ่ง
ตัวนี้มัน
นิ่งครับนี่ฮะ เสียเอกก็ต้องดูพี่วงก่อนแล้วครับว่าจะเอายังไง
ครับ
เนาะ
เวลาขึ้นลงก็นี่ครับตุ่มข้างหลัง
อืม
กดค้างแล้วก็ถ้าจะเอาลงก็กดค้างแล้วเอาลง ถ้าจะเอาขึ้นก็กด
โอ้พอดีเลยนะสปริงทำไมจับถูกพอดี
ข้างบนขึ้นแล้วก็เอาขึ้น
อ๋อเออเนาะ
เลย
ใช้ดีครับ สองพันสี่
สองพันสี่
ครับ
ซื้อมาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
มันกันสั่นมันกล้องเราจะไม่สั่น
กันกันไม่นิ่งใช่ไหม
รู้ครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาครับ รู้ทุกอย่างครับ <laughs> พี่วงนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ อ่ะ เอาเข้าไปพี่วง
อ่าเอาอย่างนี้ช่วยดีกว่าเนาะ
อ่ะ เจีย
เพราะว่าช่างเขา
เอายิ่งดีเนาะ ซื้อมานานเนี่ย
ซื้อมาได้โอ้เกือบปีแล้วครับ
ก็ยังทนอยู่เนาะ
แต่นี่มันหายมันมีตัวหมุนนี่ด้วยผมไปวิ่งตามรถเกี่ยวไงถ่ายรถเกี่ยวหลุดหาย
อืม อย่างนี้มันไม่ไม่เสียเลยไหมมันไม่
ไม่ไม่ผมก็ใช้
แล้วชาร์จแล้วชาร์จนะ
ชาร์จใส่แบตโทรศัพท์เนี่ย
อืม
มีที่ชาร์จแต่ชาร์จที่หนึ่งก็ใช้ได้ อู้ สองสามวันได้
อืมโอเคเลยเนาะ
แสดงว่าที่ก่อนนี้ ผมว่าตัดกลัวจะซื้อได้ก็นานเหมือนกัน
อืม
ตัดสินใจว่าเออลองซื้อเล่นดูอันนี้มันก็เป็นแบบล็อกได้ครับเสี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
อันนี้เราหมุนไปได้เนาะ
อ๋อ
ถ้าจะอยากให้มันอยู่นิ่งแบบนี้กดตรงนี้ลงปุ๊บ
อืม อืม
เราจะหมุนมาอย่างนี้ก็ไม่ไปแล้ว
เออ
ให้หมุนยังไงก็ไม่ไป
โอ้มันต้องอย่างนี้เสียผมถึงจะทำงานได้เนาะแต่ถึงไม่ไหวหรอก
เราจะอยู่อย่างนี้ เมื่อย
เมื่อยแล้ว แล้วมันมันสั่นเนาะอ้าวเสียที่นี่ไม่มาบอก
ยังเลยครับ
ก็จะไปใคร
ไปกับ แฟนแกไปกับคู่เอ ถ้าเงี้ยถ้าเราอยากให้มันอยู่แบบแบบนี้เลยก็
อืม
สามารถล็อกได้ครับ
อืมเออเนาะ
แล้วบิดอย่างนี้มันก็ไม่ไปถ้าพูดถึงว่าเราอยากหมุนก็มาอย่างนี้ก็
ครับ ครับ
หมุนมันก็จะหมุน
อ๋อ
แล้วค่อยๆหมุน หมุนซ้ายหมุนขวาเหมือนกัน
สบายกว่าเยอะเนาะ คุ้มกว่าเยอะ
<laughs> คุ้มครับมันมันดีมันดีต่อที่เราเราถ่ายกัน
อืมนิ่ง
บางทีอ่ะถ้าผมไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นใน เอฟ ซี เขาจะ พิมพ์มาเลยนะว่าใส่ไม้กันสั่นหน่อยมัน
เวียนหัว
เวียนหัว แต่นี่มันก็จะนิ่งครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่นิ่งแล้วมือถ้ากินเหล้าเลยสั่นเลยนะ
<laughs>
โอ้อะมาดูอีกคลิปครับพี่วง ดัดแปลงแล้วครับทีนี้เมื่อกี้มาแล้วไม่ถูกใจแก เออมาแล้วบอกว่า อ่าน่าจะเป็นไปไม่ได้เนาะพี่วงเลยเองดีกว่าเนาะพี่วงเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเรามีอะไรพอที่จะทำได้อะ โป๊กโป๊กโป๊กนี่ฮะ
ไม่เข้าทำไมไม่เข้า
แข็งเกินเปล่าสปริง
ไม่แข็ง
ไม่มันบางทีมันต้องมีล็อกของมันนะ
อ่า เราจะลงลังกึกเลยไหมลงไหม เออต้องมีไม้รองนี่ฮะ ไม้นี่ใช้ประโยชน์มาเยอะใช้มานาน
เฮ้ยทำไมไม่ลง
พี่พี่ลองหมุนหาล็อกล็อกใหม่อะไรหมุนอะไรมา หมุนไปทีละข้ออะ
ไม่ใช่มันข้อนี้มันเล็กข้อหนึ่งใหญ่
เออหมุนหานั่นแหละ
เอ็กดัมซิ่งครับ YouTube ที่ดูแลพี่วงตั้งแต่ต้นครับ เนาะ
นั่นแหละเ
เออนี่
มาช่วยดูแล
ห็นไหมมันต้องหมุนล็อกนั่นแหละ
ช่วย
ครับ
ถ่ายคลิป เพื่อที่จะ สื่อ สื่อสารออกไปเนาะ
ครับ
นำเสนอ
นี่ เอฟ ซี เขาก็ให้เขาจะให้ไปซื้อเหมือนกันแต่ผมก็ยังไม่ทันได้ไปไงผมไม่รู้ผมกำลังหาอยู่อ่ะ
อ่า อ๋อเอฟ ซีจะโอนตัง
ใช่โอนตังมาให้
มาให้
ทีแรกว่าเขาจะสั่งมาให้ครับแต่พอดีว่าผมได้โทรไปสอบถามร้านแล้วเขาบอกว่าเต็มที่ประมาณหนึ่งวัน
อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้มันก็
ช้าเนาะ
ช้า
ใจเราร้อนเนาะ
ไม่มันบางทีมัน อันนี้ไงเราก็ไม่อยากจะเกรงใจ
มันมันอาจจะใช้ได้เนาะถ้าเราแปลงมันเรา
อืมนี่อ่ะ
แต่นั้นแต่
ถ้าเรารอก็ไม่ได้เนาะ
แต่แต่นั้นอ่ะเป็นของใหม่เลยนะ
อืม
ที่ผมโทรไปสอบถามมี
ครับ
เอฟ ซี ติดต่อมาครับเขาขอเบอร์ติดต่อผมก็เลยให้เบอร์แกไปแกก็เลยโทรมา
อืม นี่เซเอ็กครับ ผู้สื่อสารผู้ที่ เป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ใจดีผู้ใหญ่ใจดี มาช่วยพี่วง
แล้วผมไม่แน่ถ้าดูตัวนี้ก่อนครับว่าถ้าแปลงได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเลาะดูให้
อืม อืมเนาะถ้าไม่ได้ก็ว่ากันเนาะ
เพราะราคาร้อยกว่าบาทใช่ครับเขาบอกว่า
ผมว่าหา หายากอยู่นะ
เขาบอกว่า ถ้าไปซื้อแล้วก็ให้โทรหาแกเดี๋ยวแกจะโอนเงินมา
อืม โอ้นี่ครับ เอฟ ซี ใจดีครับนะฮะผ่าน X Dumping ครับ
แต่เราก็ดูตรงนี้ก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
จะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ อ่า ก็ให้
แต่เราบางทีเราก็ไม่อยากรบกวนเขามากนะครับ
อ่าเนาะให้
ผมก็เกรงใจด้วย
ครับผมใช่ครับเกรงใจ เอฟ ซี ครับ เมื่อกี้เข้าแล้วไม่ใช่ป่ะ
กิบล็อก
อ๋อ พี่วงนี่ถือว่าเป็นช่างเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา คือเป็นช่างซ่อมเลย ที่จริงนี่ เปิดร้านซ่อมรถเลยเหรอครับพี่
ไม่เปิดหรอกครับ
ไม่เปิด
ผมเฉพาะรถผมก็เหนื่อยแล้วครับ
เออก็เหนื่อยแล้วนะ ถ้าเราไม่ถ้าเราเปิดร้านซ่อมเราไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องวิ่งไง
โอ้โห
<laughs> ชอบแบบนี้
มันยังไงล่ะ
หนุ่มพเนจรครับชอบ
มันก็ไม่ได้ชัวร์เหมือนกันเนาะส่วนมากเขาก็เซ็นกันเยอะ
อืม นานรู้อีกเนาะเออเนี่ยซื้อของเก่ามีใครเซ็นเนาะ
ใช่ไหม อืม ไม่ไม่ได้หรอก
ไม่มีมีเออใช่พี่วงพูดถูกเปิดร้านมีคนเซ็นว่างั้นครับคิดเนาะ
<laughs> เซ็นเยอะกว่าได้เนาะโอ้ใครจะ
คิด คิดไกลคิดไกลครับก็เลยได้ยึดอาชีพนี่ฮะ
ครับ
สามล้อพเนจรรับซื้อของเก่าแต่ก่อนรับซื้อครับพอนานๆเข้านี่เก็บครับผม อ่าแล้วก็อาชีพที่อาชีพหนึ่งของพี่วงคือ
<laughs>
อ่า ลูกโป่งประดิษฐ์ลูกโป่ง อ่า พี่พี่วงคือเป่ามาแล้วก็เอามือปั้นปั้นเป็นเป็นรูปใช่ไหม
ครับมันเป็นลูกโป่งเส้นยาวๆครับ
รูปแล้ว อ๋อเราปั้นเอา
ครับมาปั้นเอา
พี่พี่พี่ใส่กิบล็อกแล้วมันจะล็อก มันจะเอาขึ้นยากไหม
ไหน
เนี่ยกิบล็อกอะ
เอาใส่ก่อนเพราะว่ามันบานแล้วมันไม่ไม่เข้า ผมเอาใส่ไม่ได้ โอ้โห
ระวังมืออ่ะ
อืมเอาอย่างนี้ก่อนคว่ำไว้ก่อน ให้แล้วก็
พี่เอาขึ้นมามันก็ยากมันติดเดือยดิ
ฮะ
มันจะติดเดือยตัวล่าง
ไม่หรอกมันไม่ได้ติดเดือยอะไรหรอก
ไม่สปริงตัวล็อกนะเวลาเอาขึ้นมาล็อกนะ
ฮะ
สปริงล็อกนะเวลาเอาขึ้นมาล็อกตัวนั้น
ไม่ติดเดือยหรอกมันก็พอดีเนาะ
อ่ะลองดูครับ
ลองดูครับ
ลองดูมา
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
คือระบบจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อืม